อ้าวเหรอ
พี่ไม่ดูเกม
ไม่ผมถามก่อน
กดเอง
พี่มิพี่มิมเชื่อ เชื่อพี่โบได้ไง
ไม่แล้วเราจะกดโหวตกันทำไมเราไม่กด skip ไปอ่ะตอนเหลือสี่คนอ่ะพี่ฉุนเฉียวมากเลย เฉียวมากเลย
ก็เนี่ยมั่นใจแล้วสิ
นอน
ขอสีเขียวเข้มขอสีเขียวเข้ม
เสียงกระตุก เอ้ยเสียงสะท้อน ไม่ใครสะท้อน
เนตโตเอามาเนตโตเอามาเนตโต
ใครดูใครดูกล้องสกิล
ไม่คูมะไม่ได้ฆ่านะฟรี คูมะไปอยู่ทำไมตรงนั้นทำไมไม่วิ่งออกไป
ตลกคูมา ตลกคูมา
แบบแล้วเป็นคนปิดไฟด้วยนะ
สีเขียวเข้มอยากได้คืน
เสียงเบาเสียงเบาเสียงดังมากเลย เสียงใครสะท้อนวะ
ผมใส่หูฟัง
ของฟรีของฟรีอ่ะเอ๊ะของเฟิร์สเฟิร์ส ฟรีอะไรฟรีอะไร
ของฟรีของฟรีของฟรี
หายยัง พี่กดแล้วนะ
หายยัง
ไอ้แบล